สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องไร่ปลอดสารซำบายใจฟาร์มครับผม มื้อนี้ครับผมจะพาพี่พี่น้องนะครับมาเบิ่งบรรยากาศการทำงานอีกมื้อหนึ่งนะครับผม มื้อนี้นะครับจะพาพี่น้องมาเบิ่งการตัดเมล่อนนะครับผม บรรยากาศตอนเช้านะครับที่อิสราเอลมื้อนี้อากาศแปรปรวนนะครับผม ลมพายุแรงครับมื้อนี้ สังเกตเบิ่งนะครับบรรยากาศตอนเช้านะครับจะลมแรงนะครับอากาศหนาวครับมื้อนี้ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับอากาศแปรปรวนนะครับมื้อนี้ มาเบิ่งการทำงานของเรากันเลยครับผม นี่นะครับลูกเมล่อนที่เราตัดมื้อนี้นะครับ ลูกอาจจะบ่ค่อยหลายนะครับผมเนื่องจากว่า ตัดไป สองรอบแล้วครับผมรอบที่ตัดอยู่ตอนนี้คือเป็นรอบที่สามนะครับผม นี่นะครับลูกลักษณะของลักษณะลูกเมล่อนนะครับผม นี่นะครับ ตัดเสร็จก็จะวางไว้ตรงพื้นก่อนนะครับผมหลังจากที่ตัดเสร็จนะครับก็จะทำการแพ็คใส่กล่องนะครับผม นี่นะครับลักษณะลูกเมล่อนนะครับ ตัดเสร็จก็จะกองเรียงรายกันตรงกลางไร่ตรงนี้นะครับพอหลังจากนั้นก็จะทำการแพ็คนะครับ นี่นะครับพนักงานตัดของเรานะครับ นี่ตรงนี้ ตรงพื้นนะครับคลุมด้วยพลาสติกนะครับผม นี่นะครับ ระบบน้ำก็เป็นระบบน้ำหยดนะครับผม นี่ครับตรงพื้นนะครับคลุมด้วยพลาสติกนะครับผม ลูกอาจจะบ่ดกนะครับผมเนื่องจากว่าตัดไปสองรอบแล้วนะครับผม รอบที่ตัดอยู่นะครับเป็นรอบที่สามนะครับผม บรรยากาศการทำงานตอนเช้าครับพี่น้องก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ ลักษณะลูกเมล่อนนะครับผม ลูกอาจจะเปื้อนนิดนึงนะครับแต่ตอนเวลาแพ็คกล่องนะครับผมจะทำการทำความสะอาดอีกทีนึงนะครับผมจะทำการเช็ดนะครับ ที่เห็นเป็นโรงเรือนลักษณะแบบนี้นะครับผมจะเป็นโรงเรือนที่มีโครงสร้างที่ต่ำนะครับผม แนะนำนะครับว่าถ้าจะปลูกแนะนำให้ปลูกในช่วงหน้าหนาวนะครับผมจะดีนะครับผม ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงหน้าร้อนเนี่ยจะทำให้อุณหภูมิในโรงเรือนสูงเกินไปนะครับผมซึ่งบ่เหมาะต่อการปลูกเมล่อนนะครับผม แต่เนื่องจากว่าอิสราเอลตอนนี้นะครับเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับผมที่เห็นโครงสร้างโรงเรือนเป็นแบบนี้นะครับผม สังเกตดูครับลักษณะโครงสร้างโรงเรือนนะครับข้างบนครับ จะเป็นพลาสติกคลุมนะครับผม นี่ครับการทำงานของแต่ละวันนะครับของพี่น้องแรงงานไทยของเราก็จะประมาณนี้ครับผม อยากให้พี่ให้น้องนะครับได้เบิ่งบรรยากาศนะครับการทำงานนะครับผม เพื่อพี่น้องท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเกี่ยวกับการปลูกเมล่อนนะครับผม นี่นะครับลักษณะลูกเมล่อนที่ตัดเสร็จแล้วนะครับผม จะกองเรียงรายกันอยู่ตรงนี้นะครับผม หลังจากตัดเสร็จนะครับผมจะพาพี่พี่น้องนะครับไปเบิ่งนะครับการแพ็คกล่องนะครับผม นี่นะครับผมจะแพ็คใส่กล่องนี่นะครับผมใส่บล็อกนะครับผม นี่ รถเข็นที่เห็นนี่ครับเป็นรถเข็นไฟฟ้านะครับผม นี่นะครับผม พอตัดเสร็จก็จะทำการแพ็คใส่กล่องนะครับผม นี่นะครับเมล่อนที่ตัดเสร็จนะครับผม วันนี้บรรยากาศดีนะครับในการทำงานนะครับผมเนื่องจากว่าพายุเข้านะครับ ทำให้บรรยากาศภายในโรงเรือนนะครับจะบ่ค่อยสูงปานใดครับบ่ค่อยร้อนครับมื้อนี้บรรยากาศดีครับ นี่ครับลักษณะลูกเมล่อนนะครับ อยากให้พี่ให้น้องเราได้เบิ่งนะครับลักษณะโครงสร้างโรงเรือนนะครับผม ที่เหมาะแก่การปลูกในช่วงหน้าหนาวนะครับผม สังเกตเบิ่งลูกเมล่อนนะครับผม นี่เป็นรอบที่สามแล้วนะครับผมลูกอาจจะบ่ดกเท่าไหร่นะครับผม สังเกตที่ลูกเมล่อนนะครับลูกลักษณะสวยนะครับ สังเกตที่พื้นนะครับผมตรงพื้นนะครับตรง อ่าบริเวณที่ปลูกนะครับตรงลำโคนต้นนะครับจะคลุมด้วยพลาสติกนะครับผม นี่นะครับลักษณะ ภายในโรงเรือนครับ แต่ละที่นะครับแต่ละฟาร์มนะครับ การคลุมพลาสติกพื้นจะบ่คือกันนะครับผมบางฟาร์มอาจจะคลุมเต็มนะครับผมตรงกลาง จะบ่เว้นช่องว่างนะครับผม แต่เนื่องจากว่าฟาร์มผมนะครับพลาสติกที่เห็นตอนนี้นะครับที่ปลูกตอนนี้เป็นรอบที่สามนะครับในการปลูก นี่ครับ พลาสติกนี่พลาสติกพื้นนะครับใช้ปลูกในช่วงหน้าหน้าร้อนที่ผ่านมานะครับผมถึงตอนนี้ยังบ่เลื่อนนะครับผมปลูกให้คุ้มนะครับผมสามรอบนะครับ หมายถึงพลาสติกคลุมพื้นนะครับผม นี่นะครับเป็นอีกหนึ่งโรงเรือนนะครับหนึ่ง อ่าที่ตัดเสร็จไปเมื่อกี้นะครับผม เดี๋ยวจะพาพี่พ่อน้องมาเบิ่งนะครับว่าจำนวนเมล่อนหลายบ่นะครับผมนี่นะครับ นี่ตัดเสร็จจะกองไว้ตรงนี้นะครับผม วันนี้นะครับผมตัดกันแค่สี่คนนะครับ จะตัดประมาณห้าโคนครับมื้อนี้ นี่ครับแต่ละโครงก็จะประมาณนี้นะครับลูกเมล่อน จำนวนของเมล่อนแต่ละโครงจะบ่เท่ากันนะครับผม นี่นะครับตัดเสร็จก็จะกองไว้ตรงนี้นะครับผม นี่ครับลักษณะโครงสร้างโรงเรือนนะครับผม ที่เห็นข้างบนเป็นพลาสติกนะครับผม นี่นะครับ ลูกอาจจะไม่ค่อยหลายนะครับ เนื่องจากว่าตัดเป็นรอบที่สามแล้วนะครับผม ลูกสวยนะครับผม เฉลี่ยต่อโค้งนะครับผม หนึ่งโรงเรือนนะครับ ตอนนี้อยู่ประมาณที่ เฉลี่ยตามที่ผมนับดูนะครับ คร่าวๆอยู่ที่ประมาณหนึ่งเลทนะครับ หนึ่งเลทจะมีอยู่หกสิบบล็อกนะครับผม ภายในหนึ่งเลทนะครับจะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยกิโลกรัมนะครับผม นี่นะครับ ลักษณะลูกเมลอนนะครับ การปลูกจะปลูกสี่แถวนะครับผม ที่เห็นเป็นเมลอนสองแถวนะครับ จะวางท่อน้ำสี่เส้นนะครับผม นี่ครับลูกเมลอนนะครับ ตัดเสร็จจะวางกระจายอยู่ตรงกลางนะครับผม นี่นะครับ ลูกสวยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกโค้งหนึ่งครับผมว่าลูกจะหลายบ่นะครับผม นี่ครับเป็นอีกหนึ่งโค้งนะครับผม นี่กำลังทำการตัดอยู่ครับผม เนื่องจากว่าวันนี้ครับมาตัดกันสี่คนนะครับผมสองคนตัดนะครับ อีกสองคนทำการแพ็คใส่กล่องนะครับผม นี่ครับสองคนก็จะตัด วางกล่องไว้ตรงกลางนะครับผม นี่นะครับลักษณะโครงสร้างโรงเรือนนะครับผม คลุมด้วยพลาสติกนะครับผม โครงสร้างโรงเรือนลักษณะแบบนี้นะครับ จะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับผม แต่ข้อดีก็คือประหยัดนะครับผม นี่ครับทำจากเหล็กโค้งธรรมดาครับผม นี่ครับลูกเมล่อนนะครับ นี่รอบที่สามก็ยังถือว่าหลายอยู่นะครับผมก็ถือว่า จำนวนลูกก็ถือว่าหลายพอสมควรนะครับผม นี่นะครับพอตัดเสร็จก็จะแพ็คใส่กล่อง ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนะครับผม แต่ละกล่องจะใส่บ่จำนวนบ่เท่ากันนะครับผมจะแยกตามจำนวนของลูกนะครับนี่บล็อกนี้จะมีอยู่แปดลูกนะครับ เนี่ย ที่ใส่บล็อกสีชมพูนะครับผมจำนวนลูกจะใส่ตั้งแต่ หกลูกขึ้นไปจนถึงแปดลูกนะครับผม นี่ครับ ถ้าใส่ที่ต่ำกว่าแปดลูกก็จะ ไปใส่บล็อกกระดาษอีกทีนึงครับผมนี่บล็อกนี้มีเจ็ดลูกนะครับ นี่นะครับ นี่บล็อกนี้จะมีอยู่ทั้งหมดแปดลูกนะครับผม จะมีอยู่สามไซส์นะครับ หก เจ็ด แปดนะครับ นี่นะครับพอ อ่าคัดเสร็จก็จะมา ใส่ตรง พาเลทนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอีกหนึ่งโค้งนะครับผมนี่นะครับอีกหนึ่งโค้ง นี่นะครับ นี่ทำการแพ็คเสร็จแล้วนะครับผม ก็ถือว่า อ่ายังหลายนะครับผมนี่ตัดไปรอบที่สามนะครับ ก็ยังตกอยู่ที่อ่าหนึ่งโค้งก็อยู่ที่ประมาณหกสิบบล็อกนะครับโดยประมาณ นี่นะครับ นี่ นี่นะครับลูกสวยนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกอ่าหนึ่งโรงเรือนนะครับหนึ่งโครง ว่าจะมีจำนวนลูกหลายบอนะครับผม นี่นะครับบรรยากาศรอบนอกนะครับ เนี่ย ที่เห็นตรงนี้ครับจะปลูกเมล่อนทั้งหมดนะครับผม นี่นะครับอีกหนึ่งโค้งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมการทำงานของในแต่ละวันนะครับผมตัดเสร็จก็จะทำการแพ็คใส่กล่องนะครับ ใส่กล่องเสร็จก็จะใช้รถเข็นนะครับ เข็นมาขึ้นแทรกเตอร์อีกทีนึงครับผม นี่นะครับแต่ละโรงเรือนนะครับ นี่นะครับลักษณะโครงสร้างโรงเรือนอยากให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม จะนำไปปรับใช้กับบ้านเฮานะครับผม นี่นะครับลักษณะลูกเมล่อนนะครับ นี่นะครับพอตัดเสร็จนะครับเราทำการแพ็คนะครับแพ็คเสร็จก็จะใช้รถเข็นนี่ครับเข็นออกมามาขึ้นแทรกเตอร์อีกทีนึงครับผมนี่ครับ จะมาตั้งใส่พาเลทนะครับผม นี่ครับแบบนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเป็นกำลังแรงใจให้ผมครับได้ทำคลิปวิดีโอดีๆต่อไปนะครับผม สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจก็สามารถที่สอบถามเข้ามาได้นะครับผม